ถ้าเรียกไปหมู่3 7,500
7,500เนี่ยคือค่าน้อง6 ตีนนะจ๊ะ
แบบสามคุมลุมเขาเลยคนเดียว
อ๋อเลิศ แล้วกลัวกระเทยไหม
ไม่ครับ
กินงูได้ไหม
กินได้กินได้
กูคือ the best ที่จะถ่ายวันนี้4เทปเธอคือ the best
ไว้กระตะ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการวัยกระเตาะ อยู่กับเซฟนะคร
แอันนาจ้า
บ พี่แอนแล้วก็วันนี้เราอยู่กับหนุ่มน้อยหนุ่มฮอต
น้อยสุดหล่อ
จากย่านรัชดา
รัชดา
แนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีครับชื่อไฮครับชื่อจริงชื่อเด็กชายปาธนินองสารกุลครับ
อ๋อยังเด็กชายอยู่เหรออายุเท่าไหร่เนี่ย
โตมาก
14ครับ
14
14เฮ้ยแต่ดูหน้าเขาที่แบบมาแล้วหล่อแล้วเอ้ยเก๊กหน่อยเก๊กหน่อยเก๊กให้กล้องหน่อยเก๊กหน่อยเก๊กหน่อย
เอ้ ย ไหนแอคใส่กล้องหน่อยดิ
เอ้ย ยิ้มเลยยิ้มแม่เห็นฟันหน่อยเอ้ยเห็นไหมั
น่าร กไอ้หนุ่มดัดฟัน
เขา เต้าดัดฟันว่ะได้ข่าวว่าอยู่เรียนเป็นเด็กฮอตด้วย
เอาแค่ไหนลูก
นิดนึงใช่อะ
ก็ ฮอตยังไงฮอตยังไงเล่าดิฮอตยังไง
ถ่าย TikTok แล้วมัน feed นะบางคนเขาก็แบบเจอผ่าน TikTok แล้วก็ทักมาเห็นบ่อย
อ๋อเราเป็นดาว TikTok ใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
อ๋อเดี๋ยวพี่จะให้ขึ้น TikTok ไว้แล้วกันโอเคไหม
ครับ
เดี๋ยวก่อนนะอยู่โรงเรียนอะไรนะเอ่ย
เตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการรัชดาครับผม
ครับ
เตรียมอุดมศึกษา
พัฒนาการ
พัฒนาการแล้วก็รัชดา
อยู่ที่รัชดา
แล้วผมอยู่ที่ไหน
อยู่รัชดา
โอเค
รัชดาก็คือโรงเรียนตั้งอยู่ที่รัชดาแต่ชื่อพัฒนาการด้วยใช่ไหมโอเค
ใช่ครับ
แล้วบ้านเราอยู่แถวไหน
อยู่แถวพระรามเก้าครับ
อยู่ตรงไหน
ก็ใกล้ๆเลยใช่ไหม
หลังฟอร์จูนนะ
หลังประตูพระรามเก้า
ฝั่งนั้นฝั่งนั้นแล้วมังเรียนยังไงเวลาไปโรงเรียน
ก็นั่งมอเตอร์ไซค์ไปบ้างนั่งรถเมล์ไปบ้างครับไม่สะดวก
แป๊บเดียวถึงโรงเรียนเลยใช่ไหม
เดี๋ยวนี้รถเมล์ค่ารถเมล์เท่าไหร่อะไปโรงเรียนอะ
ใช่ ก็เกือบเกือบ20 บาท
พี่ไม่เคยนั่งรถเมล์นานแล้วขี่แต่มอไซค์เป็นดาวแว้นดาวแว้น
เป็นแวนเนี่ยขากลับให้พี่แอนไปส่งก็ได้นะเนี่ยเป็นแวน
ไปไหนไหมแต่ไม่ถึงบ้าน
ไม่เป็นไรครับจริงใจฮะ
พาไปอื่น
เกรงใจหรือกลัว
เกรงใจหรือกลัว
จริงใจฮะสวยขนาดนี้
เอ้ย สวยขนาดนี้
มึงอย่ามาบูลลี่กูอ่ะยังไงต่อคุณเซฟ
เรียนถ้าแต่ตอนนี้อยู่ม
มสามครับ
.3นะครับน้องเขาดูโตมากเลยเนาะ
ก็จะจบแล้วปะเนี่ย
ใช่ครับ
แล้วอยากจะเรียนต่อม.4 ที่ไหน
อยากเรียนเทพศิรินแล้วก็มีเพื่อนอยู่ที่นั่นด้วยครับ
โอ้ก็ต้องไปสอบเข้าวันสอบเข้าแล้วแหละที่เทพศิรินทร์น่ะต้องเอาให้ได้ต้องสอบให้ได้นะโอเค
ก็เลย ตอนนี้เราดอนด้วยดิ
น่าจะต้องเรียนนะ
ต้องตัดผมสั้นนะ
ผมสั้นเลยคิดว่าตัวเองหล่อไหม
หล่อหล่อ
อันนี้คือมั่นใจมาก
มั่นใจอะ
สุดๆ
ใครมีคนบอกว่าเราหล่อ
ไม่มีอะผมเนี่ยบอกตัวเองอะ
ก็มันจะเชิดทำไมเหรอก็หล่อ
<laughs> เลิศว่ะ ก็หล่อทำไมอ่ะ
คนเรามันต้องมั่นใจแบบนี้พี่ชอบนะ
ได้อยู่ แล้วเราชอบเรียนวิชาอะไรมากที่สุด
ภาษาไทยอะ
อื ทำไม
ว่าครูเขาก็ให้งานทำเสร็จแล้วก็ว่างเลยครับ
อ๋อที่ชอบเพราะว่าชิล
ชิลใช่ไหมล่ะ
ชิลอะ
แล้ววิชาที่ไม่ชอบล่ะ
ศิลปะ
ทำไมอ่ะ
แบบเป็นคนวาดรูปไม่ค่อยเก่งนะแบบเหมือนเด็กมาวาดแล้ว
นะฮะเรารู้สึกว่าตัวเองเป็นเด็กไปหรือรู้สึกว่าตัวเองโตแล้ว
รู้สึกแต่ยังเป็นเด็กอยู่แต่แค่ตัวมันแบบดูโตเป็นผู้ใหญ่อะ
ดูโค้ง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 นึงใช่ไหมเพื่อนในห้องนี่คือเราสูงสุดเลยปะ
น่าสูงสุดแล้ว
จริงเหรอแล้วแบบเพื่อนๆตัวเล็กๆสุดประมาณไหน
เท่านี้ได้ฮะ
ถังข้าวสารพุดเดิ้ลที่สูงสูงกว่าถังแก๊สนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยหรอ
ใช่ไหมเออ
ประมาณนั้น
เธอนี่ก็แบบนิ่มๆเหมือนกันเนาะก็ไปของเธอนิ่มๆถามอะไรก็ตอบไปอะไรอย่างเงี้ยเรียว
ใช่
ชอบ โอเคแล้วเวลาหลังเลิกเรียนเนี่ยหนูไปเที่ยวแถวไหน
ก็ไม่ค่อยเที่ยวจะเป็นวันหยุดไปแบบดูหนังอะไรอย่างนี้ครับ
ที่ไหนอะครับ
ก็เอสพลานาดครับ
เอสพนาดรัชดาใช่ไหม
รัชดา
ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วถ้าแบบว่าแฟนๆวัยกระเตาะเนี่ยอยากจะเจอน้อง "ฮาย" เนี่ย มาเจอที่ไหน
แค่รัชดาเจอได้ทุกที่เลยครับ
เอ้ย
โอเคเจอได้เลยรัชดา
ทุกที่เลยใช่เป็นตัวพ่อโซนนั้น รู้จักไหม "ฮาย" รัชดารู้จักปะ แล้วแบบมี
โอ้ยตาย
ขนมมีอาหารที่แบบชอบกินบ้างปะ
ก็ชอบพวกกินแบบพิซซ่าอะไรอย่างนี้ครับ
อิตาเลียนนะคะพิซซ่าชอบหน้าแหละ
ปลาร้า
หน้าชีสล้วนครับ
ชีสล้วน
โอเค
เอ อแล้วของหวานอ่ะ
ก็พวกไอศครีมครับสตรอเบอรี่ครับ
หุย
ชอบเหมือนเธอเหรอ
แบลอ่ะไม่ใช่เป็นแบลไปอ่ะสตรอเบอรี่อ่ะเออทำไมชอบสตรอเบอรี่อ่ะ
แบวน่ารักใสๆ
มันอร่อยหวานดีอะ
เคยกินกล้วยปะ
เคยฮะ
ชอบใช่ไหมล่ะ ชอบกล้วยใช่ไหมล่ะ มึงหัวเราะอะไรอีเซฟก็น้องมันชอบกล้วย
เด็กมือเก่งเลย
เก่งอะไรล่ะ
หยิกหยิก
มือเธอเย็นหมดแล้วเนี่ย
จริงเหรอ
เออ
อันนี้คือตื่นเต้นตอนเนี้ยใช่ไหม
ตื่นเต้นเด็กเขาตื่นเต้นนะทุกคนครั้งแรกที่เจอพี่หรือว่าครั้งแรกที่ถ่าย
ทั้งคู่ฮะ
อ๋อ
กลัวใช่ไหม
ก็ตื่นเต้นนิดหน่อยอะ
แล้วกลัวกระเทยไหม
ไม่ฮะ
อ๋อเขาไม่ได้กลัวกระเทย แบบว่ามีกระเทยทักมาหาหนูในไอจีอะไรแบบนี้บ้างป้าแบบว่าแบบทักเสียวทักอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีครับ
ทักมายังไงอะครับ
แบบตอนนั้นผมอยู่กับรุ่นพี่สองคนใช่ไหมครับ
เออ
ก็ถ่ายลง story กันแล้วเนี่ยสาวสองเรียกว่าสาวสองดีกว่า
อ่า พี่สาวพี่สาว
แบบนั้น
เพ่สาวพูดดิเพ่เพ่เพ่
พี่สาวพี่สาว
เพศสาว
อ่า
โอเค
แล้วเนี่ยเขาบอกว่าเท่าไหร่ผมก็เลยงงกันเลยฮะ
คือก็ตกลงราคาเลยใช่ไหม
2,500
คือให้ทำอะไร2,500เนี่ย
แบบสามคุมลุมเขาเลยคน
อ๋อเลิศ สามคนไปรุมเขาเหรอดูทรงน่าจะไปรุมกระทืบหรือเปล่า
เดี๋ยวก่อนนะ 2,500
คนละ2,500เลยครับ
อ๋อ
โอ้ยอีนี้รวยนะ
รวยเด้อถ้าเรียกไปหมู่สาม7,500
ก็คือ7,500เนี่ยคือค่าน้องแล้วมันก็ไปเสียค่ารักษาอีกเพราะว่าดูแล้วหกตีนนะจ๊ะ
ใช่
ใช่ปะ ใช่ไหม
เออหกตีนรัชดาอันนี้ชื่อคลิปตั้งให้เลยหกตีนรัชดา
เออ หกตีนรัชดา
เธอแล้วเธอบอกว่าเธอพูดงองูไม่ได้ใช่ปะ
ใช่ครับ
ไหนลองเราพูดงองูสิ
งองู
พูดไม่ได้
ไม่ได้
ขอทิ้งขอทิ้ง
แล้วกินงูได้ไหม
กินได้กินได้
ลัดอ่ะไปต่อน้องกินงูได้จะได้ทำไงล่ะ
เราเคยกินไหม
เคยอะ
รสชาติเป็นไง
มันเหมือนแบบไก่ย่างทั่วไปอะ
อ๋องูคือ the best ใช่ไหม
ใช่
เลิศดูคือ the best สำหรับคลิปนี้จ้า ที่จะถ่ายวันนี้4เทปเธอคือ the best
สามารถกินงูได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เอ้
เลิ
ย
ศ เลิศ
อ่ะพูดคุยกันมาเยอะน้องฮายตื่นเต้นไหมวันนี้
ตื่นเต้นครับ
ฉ่ำเลย
ช่ำครับ
อย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้นอ่ะมาถึงตอนท้ายแล้วให้ฝากช่องทาง
เออ
IG ที่จะติดต่อมาหาน้องฝากเลยครับ
ก็สำหรับ IG นะครับ hai_pathanin ครับ
ครับ
ส่วน TikTok นะครับ pathanin_n แล้วก็0ครับ
สนุกมากน้องฮายวันนี้เนาะ
สนุกมากคือตำนานมากคลิปเธอตำนานมากฉันให้เลย
ตำนานจริงอันเนี้ย เป็นธรรมเนียมของรายการวัยกระเตาะของเราก็คือพี่เซฟกับพี่แอนเนี่ยจะพูดคำว่าวัยกระเตาะน้องฮายก็แบบอู้เสียว
จะพูดคำว่าไว้ก็ตอบ เสียวสไตล์หนูนะ
ขอเป็นสไตล์เรานะโอเคไหมโอเคนะ3 2 1 วัยกระเตาะ
ไว้ก็
โอ้ยเสียว
ฟังมากแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe กดกระดิ่งกริ๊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 ง
กริ๊งกริ๊งให้กับรายการวัยกระเตาะแล้วก็เซฟ
แอนนา
แล้วก็น้องฮายด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
น้องไฮ สวัสดีจ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รายการวัยกระเตาะโอ้ยเสียวด้วยนะครับ
ไว้กระตะ
เสียว